สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขณะนี้เวลา 11:20 น.นะครับ ผมอยู่ที่โรงแรม FX Position กำลังจะออกเดินทางจากโรงแรมไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวตอนนี้รอเช็คเอาท์อยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะออกจากนี้ไปก็ไปขึ้น รถไฟ Airport Link ครับ ที่สถานีมักกะสัน จากสถานีมักกะสันก็ไปสนามบินเลย ก็จะใช้เวลาประมาณไม่เกิน 20 นาที ก็จะไปถึงสนามบิน วันนี้มีเวลาเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าช่วงเช้านี้ว่าง เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ หน้าโรงแรมนะครับ เราเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศหน้าโรงแรมเมื่อคืนที่พักนะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปอ้อมไปหน่อยนะครับ ไปที่สถานีเพชรบุรีนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ สถานีเพชรบุรีอยู่หลัง ข้างหลังหลังคาเนี่ยครับ เดี๋ยวไปกันนะครับ นี่ครับสถานีรถไฟเพชรบุรี แล้วก็นี่โรงแรมที่เราพัก เมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวผมลง ที่สถานีเพชรบุรี แล้วก็ลอดใต้ ถนนนี้ครับแล้วไปออกที่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ เพื่อจะขึ้นสะพานไป ที่สถานีรถแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันนะครับ นี่ครับโอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้บันทึกการเดินทางนะครับ จากโรงแรมไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ สถานีเพชรบุรีแต่เราไม่ได้ขึ้น สถานีของเพชรบุรีนะครับรถไฟฟ้ามหานครเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวเราผมจะขึ้นไปฝั่งโน้นแล้วก็ขึ้น ที่สถานี แอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ เราลงบันไดเลื่อนนะครับ ลงข้างล่าง ลอด อุโมงค์ใต้ถนนนี้นะครับ แล้วไปอีกฝั่งหนึ่งครับ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เข้ามาใต้ ลอดใต้ถนนนี้นะครับ เพื่อไปอีกฝั่งหนึ่ง เราจะไปทางนี้ครับ อันนี้เป็น มอเป็นร้านศูนย์อาหารนะครับ เราไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มาขึ้นบันไดเลื่อนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปแล้ว นี่ครับสถานีรถไฟฟ้าแอร์ พอร์ตเรลลิงก์ ไปนี่ครับมานี่เลย ยาวไปเลยครับ ขึ้นบันไดเลื่อนต่อ แล้วก็ยาวไปโน่นนะครับโน่นสถานีอยู่โน่น นี่ไงสถานีครับสถานีมักกะสันครับ ขึ้นสะพานแล้วก็ยาวไปโน่นนะครับ ตอนนี้เข้าที่สถานีมักกะสันแล้วนะครับ อยู่ชั้นที่1เรากำลังจะขึ้นไป เอาไม่ขึ้นกำลังจะเดินไปซื้อตั๋วครับ แล้วก็ ขึ้นไปชั้นที่2เพื่อขึ้นรถไฟนะครับ ในลานชั้นที่1นี้ก็จะมีร้านค้า ต่างๆนะครับ บริการแล้วก็ จุดจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ แล้วก็ตั๋วที่มีพนักงานนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วอัตโนมัติกันนะครับ ดูว่าราคากี่บาท ได้ตั๋วเรียบร้อยนะครับ35 บาทครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ ช่องนั้นนะครับเพื่อขึ้นชั้น2ครับ ตอนนี้ 11:34 นาทีนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างบนแล้วนะครับ รอรถ กำลังจะมาครับ อีกประมาณ2 นาทีครับ รถจะมาถึง สนาม ธานีมักกะสันครับ นี่กระเป๋าผมพร้อม เหรียญพร้อม เจ้าหน้าที่พร้อม รอรถมานะครับ นี่ พอรถมาก็ไปยืนที่จุดสีเหลืองครับ เพื่อเข้าไปในรถไฟ Airport Rail Link ครับ
Connect to SRT Eastern Line from this station.
นี่เรา อยู่ที่ รถไฟฟ้าแล้วนะครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
กำลัง เดินทางไปสุวรรณภูมิ
สถานีต่อไป
ตอนนี้อยู่ที่
สถานีรามคำแหง
ในสถานีรถ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานี
คนไม่เยอะนะครับคนน้อยมาก กำลังเดินทางนะครับ ใช้เวลาไม่มากตอนนี้เวลา 11:50 นาทีครับ เมื่อกี้เราขึ้นที่สถานีมักกะสันนะครับ มารามคำแหงหัวหมากบ้านทับช้างลาดกระบังและก็สุวรรณภูมินะครับ6 สถานีครับ ตอนนี้ถึงสถานีหัวหมากแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็รถไฟฟ้าก็จะลงชั้นใต้ดินนะครับ นี่กำลังวิ่งลงชั้นใต้ดิน คือมุดเข้าไป ใต้ ถนนยกระดับนะครับนี่ฝั่งโน้นก็จะเป็นสนามบินครับ ปลูกหญ้าไว้สวยงาม ข้างบนก็เป็น สะพานถนนยกระดับเพื่อไปที่สนามบินเป็นผู้โดยสารขาออกนะครับ เราก็จะลง ข้างล่างไปเลยครับ
Next station Suvarnabhumi Station.
สุวรรณภูมิ station
สถานีต่อไป สถานีสุวรรณภูมิ
นี่ครับเตรียมตัวเดินออกไปข้างใน อาคารสนามบินนะครับ เราจะไปที่เคาน์เตอร์ของ WestJet Airlines ครับ อันนี้เป็น food court นะครับตรงนี้ บริการอาหารเรากินข้าวแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปขึ้นไปอีกชั้นนึงนะครับ อันนี้เป็นชั้น2เราไปชั้น3ผู้โดยสารขาออกครับ ถึงเรียบร้อยครับใช้เวลาครึ่งชั่วโมงประมาณนะ เรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ของ WestJet ครับรอเช็ค อินนะครับแล้วก็มีเวลาอีก ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ค่อยเข้าไปใน gate ครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการบันทึกการเดินทางจาก ที่พักคือ ข้างสถานี มักกะสันนะครับหรือว่าสถานีเพชรบุรีของรถไฟฟ้ามหานครตอนนี้เราถึงที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับที่เคาน์เตอร์เวสเจ็ตนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับบันทึกการเดินทางวันนี้ วันจันทร์ที่ 14 ธันวาคมนะครับ 2563เรียบร้อยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกด Subscribe ส่งใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ไงสายการบินที่เราจะใช้บริการในวันนี้ กำลังจะเทียบห่วงช้างอยู่นะครับ มาแล้ว 3 โมงตรงเป้ง